ครับสวัสดีครับผมวันนี้นะครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับช่องเจชิช h a นแนลนะครับผมวันนี้นะครับเรามาออกทิปสั้นๆนะครับกับกลุ่มพี่ๆที่โคราชนะครับวันนี้เราอยู่ที่เชภูมเป้าหมายเราคือมอหินขาวไปทําไมครับมาดูสาวดูสาวสาวเชภูมิเขาบอกอย่างนี้เลย เออขาวนะฮะก็คือตอนนี้เราจอดกินข้าวอยู่นะครับผมวันนี้จะเป็นยังไงนะครับฝากติดตามด้วยนะครับดูว่าตอนเนี้ยทิพย์ชัยภูมิของเราจะขาวสมชื่อเปล่ามอหินขาวหรือว่าจะขาวเน่เจอกันอีกแล้วเป็นสะพานขีดวันนี้ขยะตกปลายใช่ไหมสมบัติที่หลบหลอกขึ้นมครับผมนี่นะตอนนี้เราอยู่กับนะครับผมโตเบนซ์นะครับผม โคบินโคบินโมกได้นำใจครับพีครับเบน์่อบินครับจะไมถึงว่า่อบินครับรถ่อบินออกจากรถไหนหน้าผากครับจีเอสจี๊ดเอสของดเอสหรอเข้ามอนี่ขายของครับขายของอะไรไหมฝากร้านหน่อยไหมไม่ครับไม่ฝากร้านเลย นี่ครับบรรยากาศรุงรองครับเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีนะครับบนที่เราเราจะไปไหนกันบนอะไรมอหินขาวมอหินขาวออกเสียงให้ถูกนะมอหินขาวมอหินขาวนะครับโอเคว่ผู้มาช้าครับไม่รู้ไปไหนไปไหนมานะครับลงทางลงทาง แล้วคุณไปไหนมาเนี่ยยังโคมาอีกเลยมีนย่อคุณตรงอีกเยอะอยู่ที่ในส่วนของมอหินขาวเรียบร้อยนะครับผมก็ฝนตกนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวรองให้เจชิปักตะไคร้ชิวๆนะครับไม่ไม่ไม่น่ายากนะ นี่14คันนะครับผมขายเลยขายคันยังไงครับอันนี้3ามคันร้อยครับผมสามคันใช่สามคันร้อยฝรุษฝรุนฝรุษฝรุษฝรุษก็ทำอยู่ยู่ชุดแก้วครับชุดแก้ววันนี้นะครับอุทยานอันนี้นะครับหินขาวแต่ผมออกเห็นเป็นสีส้มนะครับท้อยอยู่มันก็มาเซมสร้องอยูขอโทษครับนี่ทำส่งรัฐบาลครับผมใต้ดินไม่รับ ครับผมเริ่มจากคันที่หนึ่งนะรถด่คนนี้เป็นเคยทิไว้เลยนล้ไป่นามาครับผมสวยครับสวยครับนนานาไปครับ 8x10 ของเบียรเบนคันนี้คันนี้ผมขอพูดนิดหนึ่งอันนี้เคยเป็นรถแข่งในสนามนะแล้วก็เป็นงานคาวาก็ได้ช่วยอยู่ที่สนามค้างมากนะไปต่อย ไปต่อยไปไปต่อยกันแย่งแย่งถ้วยปะเจ้าของรถบอกว่ารถคันนี้อร่อยแท้จากอ่าเซนเจอร์เลยนะครับผมตรงจากเซนเจอร์ลาซาด้าสิบห้าวันได้นะครับโอเคโอเคคันนี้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 นะครับผมสุดยอดนะครับบ R อาสี่หกนะครับชอบเลขนี้มากนะครับวาเลนติโนอรซี่นะครับเจ้าของรถชอบเบอร์สี่หกแม้กระทั่งแมสยังเป็นสี่สิบหกคันนี้แต่ไม่รู้ใส่ถุงยางสี่หกได้เปล่าเนาะโรซี่ดีใช่คนที่ว่ายน้ำเก่งๆไหม ได้นะรอซี่ที่เช่อคนที่วาบน้ำเก่งๆไหมไม่ใช่อันนั้นไม่ขึ้นเฟลอ๋อเี้เพี้ยงขึ้นแค่กระนครับต่อมาครับอ่าแตงคันเดียวเลครับแตงคัน500อันนี้500นะครับผมหรอสีทอนะครับถอว่าเป็นสีแบบกาที่สุดนะครับแดนอันนี้เพี้ยวมากนะในกลุ่มนี่นตามยากตามยากมากพี่เขาขับเก่งมากแตงผมที่บ้านแยาวพันก็นถ้าไม่ได้ฟังเสียงก็นะครับโอเคอู้หูันนี้อู้หูเปนสวยยันเลยอันนี้แมนี่นะครับสติ๊กเกอร์โผ่มดน สีฟ <One input> so ้าครามประมาณเนี้ยนี่ก็เป็นตัวสีเหลืองก็สี F เนี่ยโอเคโอเคครับเดี๋ยวเราไปไหนต่อเดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่ทียาทิ่หนึ่งนะครับแวะพักนิดนึงนะครับเดี๋ยวจะให้เก็บบรรยากาศรอบๆตอนนี้นะครับโอเคครับผมตอนนี้นะครับเรากำลังจะเดินทางกลับนะครับอยู่ที่ปั๊มปตทเทปูมนะครับก็ ันนี้นะครับก็สนุกมากนะครับผมหมดร้อยกโลนะครับเกือบ200นะครับไปมองอีกขาวสวยมากบรรยากาศได้นะครับก็ช่วงว่างๆนะครับช่วงโควิดเราก็นะครับผันพนนะครับหาอะไรทํานิดหนึ่งนะครับก็คือแก้ขัดนิดนึงแต่ว่าเรายังรักษานะครับกฎระเบียบนะครับทั้งจราจรแล้วก็ในส่วนของระเบียบพลกรฉุกเฉินนะครับก็วันนี้ขอจบคลิปเท่านี้นะครับผมย้อน สัปดาห์หน้าจะไปไหนอี EP ต่อไปไปที่ไหนระฝากติดตามด้วยนะครับโอเคขอบคุณครับ